สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเราก็ มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เราก็จะมาในแนวทางนะคะพอดีว่าแอดมินอะ แนวทางเข้าอยู่นะคะแต่ว่าจะสรุปนะคะ แอดมินน่าจะเก็บกระดาษมาเช้านี้น่าจะเอาไปทิ้งแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพอดีว่า ทำความสะอาดห้องเนาะก็เลย คิดว่าเป็นกระดาษที่อันนี้ไม่ได้ดูหัวข้อนะคะพี่น้องเงืดหลาย ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะ เราไม่สรุปก็ไม่เป็นไรนะคะมาวันใหม่เลยนะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะ เดือนเก้าปีหกสี่นะคะพี่น้อง แอดมินก็จะให้สำหรับสายวิ่งนะคะตารางกำลังวันของเราก็จะมีสี่ มีแปด แล้วก็มีหนึ่งนะคะ ห้าเนาะ ส่วนตัวเลขนะคะที่แอดมินจะให้นะคะก็จะมี ห้าศูนย์นะคะ ห้าสาม แล้วก็สามศูนย์ สี่สองนะคะ จะเป็นสี่แปด แล้วก็หกแปดนะคะ สี่ศูนย์ แล้วก็จะเป็น แปดศูนย์นะคะ ห้าสี่เนาะ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็น หกสาม เจ็ดหกนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมีหกสามนะคะ แปดศูนย์ สามศูนย์นะคะ แล้วก็สี่แปดเนาะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเลขก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้สติในการรับชมนะคะ พี่น้องเบาได้เบาเนาะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักนะคะ ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลข สวยๆงามๆมาฝากนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า